ลงข่าวถึงผลการเลือกตั้งในระดับอบต.ที่ผ่านมาในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านที่เข้ามาทำข่าว มาทำข่าวการแถลง ผลการเลือกตั้งของพวกเราในวันนี้ ทุกท่านครับ ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมามีการเลือกตั้ง ในระดับอบต.นะครับ ซึ่งทางคณะก้าวหน้านะครับ ส่งอบต.ลงทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ที่ทั่วประเทศไทยนะครับ ซึ่งหลายท่านอาจจะ สงสัยนะครับว่าก่อนหน้านี้เรามีการแถลงว่าเรามีการส่งอบต.ลง สองร้อยสิบ ที่นะครับ ซึ่ง ก็มีการหลังจากการตรวจคุณสมบัติอะไรกันแล้วนะครับ ท้ายที่สุดก็มีที่เราส่งอยู่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ที่นะครับ ซึ่งอบต.ของคณะก้าวหน้าที่ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนที่ชนะการเลือกตั้งที่ผ่านมามีทั้งหมด สามสิบแปด อบต.ด้วยกัน หรือคิดเป็น สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของจำนวนที่เราส่งทั้งหมดนะครับ ลองมาดูข้อมูลกันครับ ใน ผู้ชนะอบต.ของพวกเรานะครับ สามสิบแปด ที่นายกอบต.มีอายุเฉลี่ย ห้าสิบสาม ปีครับ เรามีนายกอบต.ที่อายุน้อยที่สุดของเราอายุ สามสิบห้า ปีผ่านคุณสมบัติพอดีนะครับ ในจำนวนนี้นะครับ มีนายกอบต.ที่เป็นผู้หญิง สาม คน มีนายกอบต.ที่เป็นผู้ชาย สามสิบห้า คน ตรงนี้เรายังทำได้ไม่ดีนักนะครับ ในการเลือกตั้งต่อไปครั้งหน้าของพวกเราก็อยากจะสนับสนุนนะครับ ให้มีผู้สมัครทุกตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นนายกหรือไม่ว่าจะเป็นสมาชิกสภาที่เป็นผู้หญิงมากขึ้นนะครับ ก็อยากจะสนับสนุนมากขึ้นนะครับ แต่ผลวันนี้นะครับ อย่างน้อยที่สุดเราก็มีนายกอบต.ผู้หญิงของคณะก้าวหน้า สาม คนนะครับ ในจำนวนนี้นะครับ สามสิบแปด คน มี ผู้ที่มีประสบการณ์ทางการเมืองมาแล้ว ยี่สิบสาม คน มีผู้ที่ไม่มีประสบการณ์ทางการเมืองเลย หน้าใหม่เลยครับ สิบห้า คนด้วยกันนะครับ ผลการเลือกตั้งอบต.รอบนี้นะครับ เราก็สามารถกล่าวได้ว่าพวกเรารู้สึกดีใจ เรารู้สึกพอใจ เรารู้สึกภูมิใจกับผลงานในการเลือกตั้งที่ผ่านที่ผ่านมา ทุกท่านครับผม ย้อนเวลากลับไปนิดนึงนะครับ ในการเลือกตั้งสสเอาเฉพาะแบบเขตนะครับ ในสมัยที่ยังเป็นพรรคอนาคตใหม่อยู่นะครับ จำนวนที่ส่งลงทั้งหมด สามร้อยห้าสิบ เขตเนี่ยนะครับ เรามีจำนวนที่ชนะ สามสิบ เขต หรือคิดเป็น แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนที่เราส่งทั้งหมดนะครับ ตอน เลือกตั้งในระดับอบจ.นะครับ หรือองค์กรบริหารส่วนจังหวัดในเดือนธันวาคม สองห้าหกสาม นะครับ เราส่งลงทั้งหมด สี่สิบสอง จังหวัด ซึ่งเป็นที่น่าเสียดายครับ เราไม่ได้ชนะเลยนะครับ ในการเลือกตั้งระดับเทศบาลในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราส่งทั้งหมด หนึ่งร้อยหก เทศบาล ซึ่งเราได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนให้ดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรี สิบหก เทศบาลครับ หรือคิดเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในระดับอบต.รอบนี้นะครับ ผมต้องกล่าวว่าในระดับอบต.นั้นเป็นพื้นที่ชนบท เป็นพื้นที่เกษตรกรรม เป็นพื้นที่ที่มีความเป็นเมืองน้อยครับ มีคนรุ่นใหม่ต่อสัดส่วนจำนวนประชากรเป็นจำนวนไม่มาก ซึ่งหลายท่านก็มองว่า ลักษณะพื้นที่แบบนี้ไม่ใช่ลักษณะพื้นที่ของพวกเราแน่นอน ไม่ใช่ลักษณะพื้นที่ที่คนจะใช้โซเชียลมีเดีย ไม่ใช่ลักษณะพื้นที่ที่ จะมีคนหนุ่มสาวอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ ดังนั้นหลายท่านก็สบประมาทเราคิดว่าเราทำไม่ได้ครับ แต่ต้องบอกว่าจากผลการเลือกตั้งที่ผ่านมา ถ้าดูจากการตอบรับจากพี่น้องประชาชนแล้ว การได้รับความไว้วางใจให้พวกเราเข้าดำรงตำแหน่งนายกอบต.มีมากถึง สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของจำนวนพื้นที่ที่เราส่งทั้งหมด สามสิบแปด จาก หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ที่นะครับ มีหลายพื้นที่ที่น่าสนใจมากครับ ผมขออนุญาตเล่าให้ฟังนะครับ พื้นที่ที่เราไม่เคยเจาะได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งสนามไหนก็ตาม อย่างเช่นจังหวัดเพชรบูรณ์ อย่างเช่นจังหวัดสุพรรณบุรี มีพื้นที่ที่เราได้รับการตอบรับอย่างดีครับ จากผลงานในระดับเทศบาลของเราส่งผลมาถึงระดับอบต.เช่นจังหวัดอุดรธานี เช่นจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มีพื้นที่ที่มีลักษณะเป็นเมือง ถึงแม้จะเป็นอบต.นะครับ แต่ลักษณะพื้นที่ก็เป็นลักษณะพื้นที่เมืองไปแล้ว อย่างเช่นจังหวัดนครปฐมครับ ดังนั้น พวกเรานะครับ เห็นว่าการเลือกตั้งอบต.ครั้งนี้นะครับ ได้แสดงให้เห็นว่าพวกเราไม่ได้สามารถเข้าถึงแต่ลักษณะที่เป็นเมืองใหญ่ ลักษณะ พื้นที่ที่มีคนหนุ่มสาวทำงานอยู่เยอะ แต่ในลักษณะพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เกษตรกรรม พื้นที่ที่เป็นชนบท เราก็สามารถเข้าถึงได้ด้วย มาดูข้อมูลเพิ่มเติม นะครับ รวมงบประมาณ ของอบต.ที่พวกเราชนะใน สามสิบแปด แห่งนี้นะครับ งบประมาณต่อปีรวมกัน หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาทครับ มีประชาชนที่อยู่ใน สามสิบแปด อบต.นี้รวมกัน สองแสนสี่หมื่นสี่พัน คนครับ อบต.ที่มีงบประมาณต่อปีเยอะที่สุดใน สามสิบแปด แห่งนะครับ มีงบประมาณต่อปี แปดสิบเอ็ดจุดสาม ล้านบาทครับ และใน สามสิบแปด แห่งนี้ อบต.ที่มีประชากรมากที่สุดก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยหกสิบสี่ คนครับ ทุกท่านครับ ถ้าเรามาดูท้องถิ่นภาพรวมภายใต้การบริหารงานของคณะก้าวหน้า นะครับ ในระดับเทศบาล เทศบาลของคณะก้าวหน้ามีงบประมาณต่อปีรวมกัน หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท มีจำนวนประชากรในเขตเทศบาลนี้ หนึ่งแส แสนหกหมื่นห้าพัน คน ในระดับอบต.อย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับ งบประมาณรวมกัน หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท ประชากรรวมกัน สองแสนสี่หมื่นสี่พัน คน ถ้ารวมทั้งสองระดับก็คือระดับเทศบาลและระดับอบต.เรามีงบประมาณภายใต้การบริหารงานท้องถิ่นของคณะก้าวหน้าอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ล้านบาทครับ มีจำนวนประชากร ที่อยู่ในเทศบาลและอบต.ของคณะก้าวหน้าจำนวน สี่แสนเก้าพันแปดร้อยแปดสิบสาม คนครับ ทุกท่านครับในการเลือกตั้งครั้งนี้เรายืนยันเหมือนกับการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาทั้งหมด ว่า อาวุธที่สำคัญที่สุดของพวกเราก็คือนโยบายครับ นโยบายที่ตอบสนองกับ สภาพปัญหาในพื้นที่ นโยบายที่ตอบสนองกับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน นโยบายหลักๆของเรามีหลายนโยบาย ผมยกตัวอย่างมาให้ดู สองสาม นโยบาย นโยบายแรกเป็นเรื่องเกี่ยวกับปัญหาปากท้อง เป็นเรื่องเกี่ยวกับรายได้ของประชาชน เป็นเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจครับ นั่นก็คือส่งเสริมการท่องเที่ยวในระดับชุมชน นโยบายต่อมาเป็นนโยบายที่เกี่ยวข้องกับน้ำครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำประปาที่สะอาด ไม่ว่าจะเป็นน้ำเพื่อใช้ในการเกษตร น้ำเพื่อการชลประทาน อีกหนึ่งนโยบายที่มีปัญหามากในหลายอบต.ทั่วประเทศนะครับ เป็นปัญหาที่เรื้อรังมานาน นั่นก็คือนโยบายที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม นโยบายที่เกี่ยวกับการจัดการขยะ เราเชื่อว่าการที่เรา ออกแบบนโยบายที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาที่โดนใจประชาชน ทำให้พวกเราได้รับความไว้วางใจจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนครับ รวมถึงผลงานที่ผ่านมา ผมต้องบอกว่า สมัยพรรคอนาคตใหม่นะครับ หลังจากการเลือกตั้งแล้ว ถึงแม้ว่าเราจะได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนเยอะแยะมากมาย แต่เราเป็นฝ่ายค้าน เราไม่ได้แสดงฝีมือในการบริหาร ในระดับอบจ เราได้สมาชิกสภาอบจ ทั่วประเทศรวมกัน ห้าสิบเจ็ด คน แต่เราไม่ได้ตำแหน่งนายก เราไม่ได้แสดงฝีมือในการบริหาร ในระดับเทศบาลการเลือกตั้งเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นครั้งแรกที่เราได้เข้าไปบริหารจริง เป็นครั้งแรกนะครับ เราได้นายกเทศมนตรีของคณะก้าวหน้า สิบหก คนนะครับ สิบหก ที่นะฮะ ทำให้เราได้บริหารจริง และจากการบริหารจริงที่ผ่านมา หก เดือน เราได้ทำเรื่องต่างๆไปมากมาย ผมเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้เห็นความตั้งใจในการทำงานของเรา พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้เห็นการส่งมอบนโยบายว่าเราสัญญาอะไรไว้ แล้วเราตั้งใจทำจริง ผมขออนุญาตยกตัวอย่างครับ ในภาพที่ทุกท่านเห็นอยู่ที่นี่คือเทศบาลเหมืองจี้จังหวัดลำพูน เส้นสีส้มนะครับ คือเส้น ของ เขตเทศบาลเหมืองจี้ครับ เทศบาลเหมืองจี้นี้นะครับมีลำน้ำแม่ทาอยู่นั่นก็คือเส้นสีฟ้านี่คือเส้นลำน้ำแม่ทานะครับ แล้วก็มีฝายอยู่ครับฝายคือฝายดอยแตนะครับเหมืองฝายดอยแตเนี่ยลักษณะ ของมันก่อนที่เราจะเข้าไปปรับปรุงก็คือ เหมืองพังครับฝายพังครับไม่สามารถกักเก็บน้ำได้ดังนั้นคลองชลประทานที่ติดกับฝายดอยแตที่นี่ ไม่มีการส่งน้ำเข้าสู่คลองย่อยคลองชลประทานที่ไปถึงที่ดินของพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ใช้ในการเกษตรกรรม ฝายพังมาหลายปีนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดอยู่ที่ประมาณเจ็ดปี นะครับประชาชนไม่ได้ใช้น้ำจากฝายนี้นะครับ หลังจากที่นายกเทศมนตรีของคณะก้าวหน้านะครับเข้ามาบริหารในเดือนพฤษภาคมเดือนมิถุนาคมทำทันทีเลยครับสัญญากับประชาชนไว้ว่า จะ สร้างฝายชั่วคราวเพื่อผันน้ำเข้าสู่คลองชลประทาน ให้พี่น้องเกษตรกรได้มีน้ำใช้ในช่วงฤดูฝนที่ที่ผ่านมานะครับนายกของเราสัญญากับประชาชนไว้อย่างนั้นเมื่อเข้ามาดำรงตำแหน่งก็ทำจริงนะครับรูปที่ท่านเห็นก็คือรูปของพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เป็นผู้ใช้น้ำนะครับมาร่วมกันสร้างฝายชั่วคราวขึ้นซึ่งฝายชั่วคราวก็ได้รับความอนุเคราะห์จากอบจจังหวัดลำพูนผ่านการทำงานของสมาชิกสภาอบจของคณะก้าวหน้าครับท่านจะเห็นได้ว่ามีการทำงานร่วมกันนะครับระหว่างสมาชิกสภาอบจของคณะก้าวหน้าแล้วก็นายกเทศมนตรีของคณะก้าวหน้าในจังหวัดลำพูนนะครับหลังจากที่มีการปรับปรุง ฝายดอยแต่ ฤดูฝนที่ผ่านมานะครับก็มีการผันน้ำจากแม่น้ำนะครับจากแม่น้ำเข้าสู่คลองชลประทานแล้วก็ไปถึงไร่นาของประชาชนนะครับเส้นสีขาวที่ทุกท่านเห็นเนี่ยนะครับคือเส้นถนนนะครับซึ่งคลองชลประทานก็ขนานกับเส้นถนนเส้นนี้นะครับ คลองชลประทานเส้นนี้หลังจากที่ฝาย ชั่วคราวเสร็จเรียบร้อยแล้วสามารถส่งน้ำครับไปได้ไม่ใช่เฉพาะเหมืองจี้แต่ส่งไปถึงตำบลบ้านแป้นส่งไปถึงตำบลหนองหนามซึ่งเป็นตำบลที่ใกล้เคียงด้วยจากการทำงานของนายกเทศมนตรีจากคณะก้าวหน้าที่เหมืองจี้ ทำให้ ฝายดอยแต่สามารถส่งน้ำให้กับ สามพันหกร้อย ครัวเรือนที่เป็นพี่น้องที่เป็นพี่น้องเกษตรกรนะครับ อันนี้ก็คืองานที่เราภูมิใจและผมคิดว่างานต่างๆเหล่านี้ท่านคงได้เห็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เราแถลงผลงานไปแล้วอย่างเช่นเรื่องน้ำประปา ที่ดื่มได้อย่างเช่นเรื่องการศึกษาอย่างเช่นเรื่องการท่องเที่ยวชุมชน สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมเชื่อว่าประชาชนจับต้องได้และนำมาซึ่ง อัตราชนะที่มากขึ้น จาก สิบหกเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเป็น เอ่อ เกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกท่านครับ ก้าวต่อไปของพวกเราครับ ก้าวต่อไปของพวกเราเป็นอย่างไร ก่อนอื่นผมต้องบอกว่าก้าวที่ผ่านมานะครับเราใช้นโยบายเป็นอาวุธที่สำคัญในการหาเสียง เราเมื่อได้รับความไว้วางใจจากประชาชนแล้ว ทำนโยบายให้เป็นจริงให้ประชาชนเห็นในระดับเทศบาล เราทำงานอย่างแน่วแน่จริงจังและไม่ย่อท้อครับ ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองก็ยังทำงานต่อ ถูกยุบพรรคก็ยังทำงานการเมืองต่อ ถูกกลั่นแกล้งนานาถูกฟ้องคดีดำเนินคดีต่างๆมากมายเราก็ยังมุ่งมั่นทำงานต่อเพื่อให้พี่น้องประชาชนเห็นถึงความแน่วแน่ของเรา ก้าวต่อไปครับไม่ใช่แค่ในระดับเทศบาล แต่จะเป็นระดับอบต.ด้วยที่เราจะ ทำนโยบายที่เราสัญญาไว้กับพี่น้องประชาชนให้เกิดขึ้นจริง ในระดับเทศบาล อีกหกเดือนข้างหน้าท่านจะเห็นผลงานที่อยู่ในระหว่างฟูมฟักอยู่ในระหว่าง ผลักดันเกิดขึ้นจริงมากกว่าที่เราได้แถลงไปแล้วในเดือนที่ผ่านมาเสียอีกจะมีผลงานทยอยออกมาอีกเยอะแยะในระดับเทศบาล ในระดับอบต.จะเริ่มทำทันทีครับ หลังจากที่ได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการจากกกต.แล้วเราจะเริ่มทำงานในระดับอบต.ทันที ก้าวต่อไปของพวกเราครับเรามีเพื่อนของพวกเราที่อยู่ที่พรรคก้าวไกลที่เป็นสสที่เป็นอดีตเพื่อนร่วมงานของผม นะครับที่เป็นทำงานการเมืองระดับชาติ เรามีสจอยู่ห้าสิบเจ็ดคนในนามของคณะก้าวหน้าเรามีนายกเทศมนตรีสิบหกคนมีสมาชิกสภาเทศบาลหนึ่งร้อยสามสิบคนและตอนนี้มีนายกอบต.อีกสามสิบแปดคน เราจะมีคลังความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาที่ใหญ่มากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำจัดการยังไงเจอน้ำกร่อยจัดการยังไงนะครับเจอน้ำใต้ดินจัดการยังไงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ่อบำบัดน้ำเสียนะครับในชุมชนที่มีน้ำเสียเกิดขึ้นจัดการยังไงศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก จัดการอย่างไรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องขยะมีกี่วิธีแต่ละชุมชนมีการคัดแยกขยะอย่างไรลดการใช้ขยะอย่างไรรีไซเคิลขยะอย่างไร พวกเราไม่ได้มีแค่ทฤษฎีพวกเราไม่ได้มีแค่นโยบายแต่การทำงานการเมืองท้องถิ่นมันอนุญาตให้เราลงมือทำจริง ลงมือทำจริงผมคิดว่านี่เป็นเรื่องสำคัญครับแล้วเราก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเราลงมือทำจริงเราไม่ได้ พูดอย่างเดียว เราไม่ได้ มีแต่ นโยบายที่เป็นตัวอักษรแต่เราทำมันให้กลายเป็นจริงได้ นะครับดังนั้นสำหรับพวกเราแล้วพอเริ่มลงมือทำจริงก็จะมีคลังความรู้ อะไรที่ทำแล้วล้มเหลวอะไรที่ทำแล้วประสบความสำเร็จปัญหานี้ควรจะแก้ด้วยช่องทางนี้ปัญหาแบบนี้พื้นที่แบบนี้ควรจะใช้วิธีการแบบนี้ต่อไปเราจะมีคลังข้อมูลเกี่ยวกับการพัฒนาเกี่ยวกับการแก้ปัญหาที่ใกล้ตัวกับประชาชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำประปาไม่ว่าจะเป็นเรื่องศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเยอะแยะไปหมดเลยครับ จากการที่เรามี ตัวแทนของพวกเรา อยู่ในการเมืองท้องถิ่นทุกระดับ จากการที่เรามีเพื่อนของพวกเราทำงานในการเมืองระดับชาติ นะครับ สุดท้ายครับ ก้าวต่อไปของพวกเราไม่หยุดแค่นี้ อีกไม่กี่เดือนก็จะมีการเลือกตั้งนะครับนายกพัทยา ซึ่งพวกเราก้าวหน้าก็จะส่งผู้สมัครของพวกเราเข้าแข่งขันด้วย หลังจากนั้นอีกไม่นานนะครับอีกปีสองปี ก็จะเลือกตั้งในระดับอบจ.อีกรอบ ซึ่งครั้งนี้ผมก็ตั้งเป้ามากว่าในระดับอบจ.ครั้งที่สองของเรา เราจะต้องได้ความไว้วางใจจากประชาชนให้บริหารใน ให้บริหารในระดับจังหวัดด้วย เราจะทำงานท้องถิ่นอย่างต่อเนื่อง แล้วให้กลไกนี้มันหมุนวนไปสักสองรอบสามรอบ เราจะมีองค์ความรู้ที่เกี่ยวกับการพัฒนาท้องถิ่นที่เยอะที่สุดในประเทศไทย เราจะไม่ได้มีแต่นโยบาย แต่เรามีองค์ความรู้ที่เกิดจากการลงมือทำจริงครับ ทุกท่านครับ ปลายทางของพวกเราครับ เรายืนยันว่า เหตุผลที่เรามาทำงานการเมือง เพราะเราเชื่อว่าประเทศไทยดีกว่านี้ได้ หลังจากการเลือกตั้ง ในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมา พ่อแม่พี่น้องประชาชนรู้สึกหมดหวัง รู้สึกว่าผลักดันการเปลี่ยนแปลงในประเทศอะไร อะไรก็ทำไม่ได้ อะไรก็ยากไปหมด โอกาสที่จะเห็น ชีวิตของตัวเอง ชีวิตของลูกหลาน ดีขึ้น โอกาสที่จะมีบ้านสักหลัง โอกาสที่จะมีรถสักคัน โอกาสที่จะมีชีวิตที่มีคุณภาพ มันเป็นไปได้ยากเหลือเกินในประเทศนี้ จนทำให้เกิดแฮชแท็กทุกท่านจำได้ไหมครับ ย้ายประเทศกันเถอะ ผมอยากให้ทุกคนยังมีความหวัง อยากให้ทุกคนยังเชื่อว่าประเทศไทยดีกว่านี้ได้ และประเทศไทยมีคนที่มีความรู้ความสามารถเยอะแยะไปหมด มีคนที่มีความสามารถมากกว่าผมอีกเยอะแยะเต็มไปหมด อย่าเพิ่งหมดหวังครับ เราจะทำการเมืองท้องถิ่นตรงนี้ ให้คนมีความหวัง ให้คนเห็นว่า น้ำประปาที่สะอาดก็เป็นไปได้นี่นา ให้คนเห็นว่าการจัดการขยะที่ดี การลดการใช้ขยะ การรีไซเคิลขยะ การดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ก็เป็นไปได้นี่นาในประเทศนี้ ให้คนยังมีความหวังอยู่ เราจะทำให้คนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ผมนำเสนอไปแล้ว การจัดการชลประทานน้ำเพื่อการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวชุมชนที่พวกเราเริ่มไป ที่ จังหวัดลำพูน และยังมี ท่องเที่ยวชุมชนในอีกหลายแห่งที่กำลังพัฒนาอยู่ และจะเปิดตัวในอีกไม่ช้า สุดท้ายครับ พวกเราเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่า การเมืองท้องถิ่นกับการเมืองระดับชาติแยกกันไม่ออกครับ ประชาธิปไตยในระดับชาติจะเข้มแข็งได้ ประชาธิปไตยในระดับท้องถิ่นต้องเข้มแข็ง การที่เราลงมาทำการเมืองท้องถิ่น จะทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน จับต้องประชาธิปไตยได้ว่าประชาธิปไตยกินได้จริง ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ตระหนักว่าทุกการเลือกตั้ง ทุกการหย่อนบัตรใช้สิทธิ์ของตัวเองลงคะแนน สามารถสร้าง ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ได้จริงๆทุกการลงคะแนนทุกการ หย่อนบัตรเลือกตั้งคือโอกาสในการเปลี่ยนแปลงคือโอกาสในการสร้างประเทศไทยที่ดีกว่านี้ ทุกท่านครับนั่นก็คือการแถลงผลงานการเลือกตั้งในระดับอบต.ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาจากพวกเราคณะก้าวหน้า ในโอกาสนี้ผมขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งที่เปิดพื้นที่ให้กับพวกเรานำเสนอข่าวของพวกเราในรอบ สอง เดือน สาม เดือนในการรณรงค์การเลือกตั้งระดับอบต.ที่ผ่านมา ผมขอขอบคุณครับทีมงานคณะก้าวหน้าทุกจังหวัดเลย ทุกคนเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงทุกคนมีส่วนสำคัญตั้งแต่การคัดเลือกตั้งแต่การสร้างนโยบายตั้งแต่การรณรงค์นะครับในการเลือกตั้งอบต.ที่ผ่านมาขอบคุณทีมคณะก้าวหน้าทุกจังหวัดครับ ขอบคุณผู้สมัครนายกและผู้สมัครสมาชิกสภาอบต.ของคณะก้าวหน้าทุกที่นะครับแล้วก็ขอส่งกำลังใจ ให้กับ ผู้สมัครทั้งนายกและสมาชิกสภาของพวกเราที่วันนี้ ยังไม่ได้รับความไว้วางใจจากพ่อแม่พี่น้องประชาชน ให้ดำรงตำแหน่งที่ทุกท่านปรารถนา ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะเดินต่อไปกับพวกเรา เพราะการสร้างประเทศไทยที่ดีกว่านี้ ไม่ได้เกิดจากการเลือกตั้งครั้งใดครั้งหนึ่งแน่ๆแต่เป็นการเดินทางร่วมกันแต่เป็นการ ค่อยๆสร้างฐานค่อยๆทำความเข้าใจกับประชาชนให้ทุกคนเห็นถึงความตั้งใจของเราให้ทุกคนเห็นถึงศักยภาพของพวกเรา ดังนั้นทุกท่านที่ไม่ได้รับความไว้วางใจจากประชาชนในวันนี้อย่าเพิ่งท้อถอยนะครับเดินต่อไปกับพวกเราครับ และสุดท้ายที่สุดครับผมขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ให้คะแนนพวกเราที่ไว้วางใจพวกเราให้คณะก้าวหน้าเข้ามาบริหารอบต.ของทุกท่านใน สามสิบแปด แห่งนี้ สัญญากันครับ การบริหารงานของพวกเรา จะตั้งมั่นอยู่บนผลประโยชน์ของประชาชนจะไม่มีการทุจริตคอร์รัปชัน เรามาที่นี่เพื่อสร้างประเทศไทยที่ดีกว่านี้เรามาที่นี่เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของพ่อแม่พี่น้องประชาชน ไม่ได้มาที่นี่เพื่อแสวงหาความร่ำรวยมั่งคั่งให้กับตัวเองและพวกพ้อง รอดูผลงานของพวกเรากันให้กำลังใจพวกเราหน่อย นะครับและ เราจะ มีการแถลงความคืบหน้าในการทำงานของพวกเราทั้งในระดับเทศบาลและในระดับอบต.ต่อไปเป็นระยะระยะครับ วันนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่มาทำข่าวขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ฟังอยู่ในขณะที่เราไลฟ์สดตอนนี้นะครับก็ขออนุญาตจบการแถลงข่าวแต่เพียงเท่านี้นะครับเชิญพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนที่มีคำถามได้เลยครับเชิญครับ
อย่างที่คุณเอกบอกว่าจะส่งลงสมัครในสนามเลือกตั้งพัทยาค่ะ ตอนนี้มีตัวบุคคลที่จะลงในสนามแล้วหรือยังคะ
ก็อยู่ในระหว่างคัดสรรครับ
ครับ
เป็นเป็นบุคคลที่รู้จักไหมคะ
รอดูดีกว่าครับ
อย่างในจังหวัดร้อยร้อยเอ็ดนะครับที่ได้ถึงแปดที่นั่งอะครับ อันนี้คิดว่ามีปัจจัยอะไรที่มันส่วนส่วนเสริมทำให้ได้รับความไว้วางใจในจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นพิเศษ
จังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยผมคิดว่าชัดเจนนะครับมีผมคิดว่ามีสอง สามปัจจัยหลักด้วยกันนะครับปัจจัยแรกก็คือ เรามีทีมงานจังหวัดร้อยเอ็ดที่เข้มแข็งนะครับ ปัจจัยที่สองก็คือ เรามีผลงานที่จับต้องได้ในระดับเทศบาล และการมีผลงานที่จับต้องได้ในระดับเทศบาลมันส่งผลมันส่งแรงเหวี่ยงให้กับการเลือกตั้งอบต.และประการสุดท้ายก็คงเป็นเรื่องของตัวผู้สมัครเองที่มีความพร้อมและสามารถทำให้ประชาชนเห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจของพวกเขาได้ นะครับ
สนามเลือกตั้งพัทยานี่น่าจะเป็นงานหินอีกงานหนึ่งคาดว่าทางคณะก้าวหน้าเองจะมีนโยบายอะไรที่จะสามารถชนะบ้านใหญ่ ที่พัทยาได้ค่ะ
เดี๋ยวลองดูดีกว่าครับผมขออนุญาตยังไม่พูดอะไรเยอะนะครับเพราะยังไม่รู้เลยว่าจะมีเลือกตั้งพัทยาเกิดขึ้นเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ
เลือกตั้งอบตครั้งนี้บอกมีข่าวว่ามีการซื้อสิทธิ์ขายสิทธิ์กันเยอะเราได้ข่าวนี้มาบ้างไหมครับ
อ๋อก็หลายพื้นที่นะครับเราก็ได้ยินข่าวนะครับเรื่องว่ามีผู้สมัครนะครับ มีการซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงนะครับแต่ก็ยืนยันกันอีกครั้งนะครับผู้สมัครจากคณะก้าวหน้าไม่มีการซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงเราไม่ส่งเสริมนะครับให้ผู้สมัครของเราทำอย่างนั้นนะครับ มีคำถามอื่นเพิ่มเติมไหมครับเชิญครับ
นอกจากที่พัทยาแล้วอะครับ ในสนามกรุงเทพมหานครคณะก้าวหน้าได้ส่ง หรือไม่อย่างไร
คณะก้าวหน้าไม่ส่งในสนามกรุงเทพมหานครนะครับสนามกรุงเทพมหานครคงจะเป็นพื้นที่ของพรรคก้าวไกลครับ มีคำถามอื่นเพิ่มเติมไหมครับ
อบต อบตที่ได้งบเยอะที่สุดอะครับที่ได้รับเลือกตั้งวันวันนี้ครับคือที่พื้นที่ไหนแล้วก็จะมีแนวนโยบายเบื้องต้นตรงนั้นอย่างไรบ้างครับที่มองไว้
อบต.
ที่นครปฐมครับที่กำแพงแสนอย่างที่บอกนะครับ ไม่ได้อบตเนี่ยมันมีหลากหลายลักษณะนะครับส่วนใหญ่นะครับเป็นพื้นที่ที่ ประชาชนในพื้นที่มีอาชีพเป็นเกษตรกรรมเป็นเกษตรกรนะครับแต่ก็มีบางอบตครับที่อยู่ในเมืองแล้วก็มีการพัฒนาที่เรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นความหนาแน่นของประชากรก็ดีอาชีพแล้วก็วิถีชีวิตของประชาชนในอบตนั้นก็ดีนะครับใกล้เคียงกับความเป็นเมืองมากอย่างเช่นในกรณีนี้อบตของเราที่มีงบมากที่สุดก็คือแปดสิบเอ็ดล้านบาทนะครับซึ่งอยู่ในจังหวัดนครปฐมนะครับซึ่งก็มีความเป็นเมืองสูงนะครับ ลักษณะของลักษณะของพื้นที่ที่มีความเป็นเมืองสูงนโยบายก็จะต้องไปรับใช้ นะครับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นการคมนาคมสาธารณะไม่ว่าจะเป็นด้านสิ่งแวดล้อมที่ดีไม่ว่าการจะมีสวนสาธารณะที่ดีมีพื้นที่ออกกำลังกายให้กับประชาชนมีสนามเด็กเล่นที่ดีให้กับลูกหลานได้ออกกำลังกายเพื่อให้พวกเขาได้เติบโตทั้งทางปัญญาทางสติอารมณ์นะครับเอ่ออย่างเหมาะสมนะครับรวมถึงการพัฒนาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กด้วยครับ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเป็นการบริการสาธารณะพื้นฐานที่ อยู่ในความรับผิดชอบของอบต.นะครับดังนั้นถ้าเป็นพื้นที่ความเป็นเมืองก็คงต้องเน้นเรื่องพวกนี้ครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับถ้าไม่มีคำถามเพิ่มเติมขอบคุณทุกท่านอีกครั้งครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ